ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งแต่งงานกับเจ้าบ้านเวิร์นเท่านั้น หากว่าเป็นก่อนหน้านี้กู้ชูหนวนพูดเช่นนี้เจ้าบ้านรองและเจ้าบ้านสามจะต้องเปลี่ยนสีหน้าเป็นแน่ แต่วันนี้พวกเขากลับไม่กล้า ตระกูลมู่จะสืบทอดต่อไปร้อยปีพันปีได้หรือไม่จะสามารถเจริญรุ่งโรจน์ได้หรือไม่ก็ล้วนต้องพึ่งพานางแล้ว เจ้าบ้านสามหัวเราะแฮ่ๆในตาเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ อาหนวนเจ้าหากว่าเจ้าสามารถชอบพอพวกเขาก็จะดีที่สุดหากว่าไม่ถูกใจเจ้าไม่งั้นก็พูดกับพวกเขาให้เปลี่ยนไปสู่ขอมู่หลินน้องสาวของเจ้าแทนเงินทองจะได้ไม่รั่วไหลออกไปข้างนอกไงล่ะ ยังมีมู่อินน้องสาวอีกคนของเจ้า นางถึงวัยที่ต้องแต่งงานแล้วตลอดมาก็ไม่มีคนที่เหมาะสมไม่งั้นเจ้าก็แนะนำให้คู่กัน แม้ว่าก่อนหน้านี้พวกเราจะเข้มงวดทารุณกับเจ้าไปบ้างแต่ว่ามู่อินเด็กคนนั้นก็มีความจริงใจกับเจ้ามากสนิทซะยิ่งกว่าพี่น้องพ่อแม่เดียวกันซะอีก มู่หลินก็เช่นกัน กู้ชูหนวนนับว่าเข้าใจแล้ว จุดประสงค์ที่แท้จริงของจิ้งจอกเฒ่าทั้งสองคือคิดจะให้นางเป็นแม่สื่อจับคู่ให้ลูกสาวของพวกเขา นางหัวเราะแล้วตั้งแต่โบราณมามีแต่คำสั่งของพ่อแม่และคำพูดของแม่สื่อข้าเป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องผู้หนึ่งจะมีอำนาจเช่นนี้ได้อย่างไร มีสิมีสิเพียงแค่คำเดียวของเจ้าก็ได้แล้ว มู่ซินกล่าวว่าน้องรองน้องสามอาหนวนยังบาดเจ็บอยู่เรื่องเหล่านี้ค่อยพูดกันทีหลังเถอะ ตีเหล็กต้องตีตอนร้อนใครจะรู้ว่าหลังจากนี้จะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดอะไรเกิดขึ้นหรือไม่พวกเรากำหนดเรื่องการแต่งงานออกมาก่อนเถอะจะได้สบายใจไงล่ะ ด้านนอกประตูเด็กสาวสองคนกล่าวด้วยความโกรธว่าท่านพ่อพวกเรายังเด็กไม่อยากแต่งงานอยากแต่งงานพวกท่านก็ไปแต่งกันเอง ท่านพ่อท่านไม่กลัวว่าจะอายคนแต่ข้ากลัวว่าจะอายคนมีคนที่ไหนที่อยากจะรีบไล่ให้ลูกสาวของตัวเองแต่งงานออกไปพี่สามท่านอย่าฟังท่านพ่อข้าเพ้อเจ้อ หือเจ้าพวกเด็กน้อยทั้งสองถึงเวลาผู้ชายต้องแต่งงานผู้หญิงต้องออกเรือนมีอะไรน่าอายคนที่พ่อกับอารองของเจ้ามองหาล้วนคุณชายตระกูลสูงศักดิ์ชื่อดังเชียวนะ กู้ชูหนวนกล่าวด้วยความรำคาญอารองอาสามอยากจะให้ข้าช่วยเป็นแม่สื่อให้พวกท่านก็รบกวนไปพูดเกลี้ยกล่อมลูกสาวของตัวเองก่อนเชิญพวกท่านออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ อาหนวน อารองอาสามลูกสาวของพวกท่านไปแล้วตอนนี้ดึกดื่นเที่ยงคืนแล้ว พวกนางล้วนเป็นบุตรสาวในตระกูลที่มีหน้าตาหากว่าถูกคนที่มีใจ เจ้าบ้านรองเจ้าบ้านสามพูดกับนางตามมารยาทสองสามคำ แล้วจึงรีบไล่ตามออกไป หลังจากที่พวกเขาจากไปบ้านจึงได้เงียบลง มู่ซินกล่าวน้องรองน้องสามล้วนแล้วนังแผนเรื่องการแต่งงานเพื่อลูกสาวของเขาหากว่าพ่อไม่ดูแลเจ้าก็คงจะ ท่านพ่ออยากช่วยข้าหาคนมาแต่งงานจริงๆหรือ นั้นยังโกหกได้หรือเพียงแค่เจ้าบอกพ่อเจ้าชอบพอคุณชายบ้านไหนพ่อจะต้องหน้าด้านเพียงใดก็จะต้องช่วยจับคู่ให้เจ้า ข้าถูกใจเจ้าบ้านเวิร์น แฮมแฮม มู่ซินแทบจะสำลักน้ำลายตัวเอง เขารู้ว่าสายตาลูกสาวของเขาจะไม่ต่ำเด็ดขาดแต่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็คิดไม่ถึงว่านางจะต้องตาต้องใจเจ้าบ้านเวิร์นของสี่ตระกูลใหญ่ได้จริงๆ เจ้ารู้ว่าเจ้ากำลังพูดอะไรหรือไม่ รู้สิ นั่นเป็นถึงหนึ่งในหัวหน้าของสี่ตระกูลใหญ่เชียวนะพวกเรา นอกจากเขาแล้วข้าจะไม่แต่งงานกับใครทั้งนั้นหากท่านช่วยจับคู่ให้ข้าไม่ได้เช่นนั้นต่อจากนี้ก็ไม่ต้องเอ่ยเรื่องนี้กับข้าอีก กู้ชูหนวนเพียงแค่ไม่อยากให้มู่ซินพูดถึงการแต่งงานของนางบ่อยๆดังนั้นจึงได้พูดไปเรื่อยไม่ได้จริงจัง คิดไม่ถึงว่ามู่ซินจะคิดจริงจังแล้ว ได้ยินมาว่าเจ้าบ้านเวิร์นอายุเพิ่งจะยี่สิบต้นๆหน้าตาก็งดงามดั่งหยกดั่งเซียนมาจุติการผจญภัยในแห่งหุบเขาอสูรผู้คนมากมายล้วนตกตะลึงกับรูปลักษณ์และความสามารถของเขาแม้แต่ราชวงศ์ก็มีผู้หญิงมามากมายที่รีบไปขอแต่งงาน ล้วนพูดกันว่ามีข่าวลือต้องมีมูลและเจ้าเกิดความถูกใจเขาได้คาดว่าเขาก็คงไม่เลวเป็นแน่เพียงแต่ฐานะของเขาช่างเถอะเพียงแค่เป็นคนที่เจ้าถูกใจแม้ว่าพ่อจะทุ่มเททุกอย่างก็ต้องจับคู่พวกเจ้าให้ได้ กู้ชูหนวนเพียงแค่ยิ้มแต่ไม่พูดอะไร หลังจากพักฟื้นในตระกูลมู่ไม่กี่วันหัวกระไดไม่เคยแห้งสักวัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งศูนย์ห้าสองงานประชุมมอบรางวัลใหญ่ นางหลบเลี่ยงจนไม่มีทางจะหลบได้บวกกับวิทยาลัยต้องการจะจัดงานประชุมมอบรางวัลใหญ่มอบรางวัลให้แก่ผู้ที่ทำข้อตกลงกับสัตว์อสูรมากที่สุดคนที่ได้สมบัติมากที่สุด นางก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องไปร่วมด้วยไปดูหน่อยว่าจะคว้าของที่มีประโยชน์อะไรมาได้บ้าง งานประชุมมอบรางวัลใหญ่จัดขึ้นที่สนามนอกวิทยาลัยอี้เหอ และงานประชุมมอบรางวัลใหญ่รอบนี้ก็ครึกครื้นมากกว่าปีที่ผ่านมา เพราะพรรคใหญ่ๆทุกพรรคเชื้อพระวงศ์ตระกูลสูงศักดิ์ก็ล้วนเข้ามามีส่วนร่วมได้ทั้งหมด ทันทีที่กู้ชูหนวนปรากฏตัวขึ้นก็ดึงดูดให้เกิดความวุ่นวายทุกคนต่างพากันล้อมรอบเข้ามาทุกคนเปลี่ยนความเหยียดหยามแบบที่ผ่านมาเป็นความมีไมตรีพยายามเอาอกเอาใจกู้ชูหนวนอย่างดีที่สุด ดวงตาของกู้ชูหนวนกวาดมองไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นเซียวอยู่เซวีน เห็นเพียงแค่หนิงเทียนโย่และหลินซือหยวน พวกเขายืนอยู่ข้างกันและไม่ได้มาร่วมสนุกเพิ่มความคึกคักเห็นนางมองมาก็เพียงแค่พยักหน้าและยิ้มให้นาง ไปหลีเจเวียนที่จ้องมองด้วยความไม่สบอารมณ์นำลูกหลานที่เป็นรุ่นเดียวกันมาสองสามคนปากก็พูดจาเหน็บแนมว่าแค่รู้จักการควบคุมสัตว์เล็กน้อยก็หยิ่งยโสขนาดนี้ไม่ว่าเจ้าจะเก่งกาจอย่างไรจะสามารถเทียบกับตระกูลไปหลี่ของพวกเราได้หรือ อ๋อในเมื่อตระกูลไปหลี่ของพวกเจ้าเก่งกาจขนาดนั้นงั้นไม่กี่วันก่อนทำไมยังต้องมาดึงข้าไปเป็นพวกด้วยล่ะ เจ้า ตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนหากว่าเจ้ายังไม่เคารพข้าอีกแล้วโดนเจ้าบ้านไปหลี่ของพวกเจ้ารู้เข้า ดีไม่ดีก็จะถูกลบชื่อออกไปจากตระกูลไปหลี่นะ ไปหลี่เจเวียนหน้าเขียวกล่าวด้วยความโกรธมู่หนวนเจ้าอย่าพยองหากพวกเราสืบได้ว่าการตายของไปหลี่หมิงเกี่ยวข้องกับเจ้าตระกูลไปหลี่ของพวกเราจะไม่ปล่อยเจ้าไปเด็ดขาด ตามสบาย ไปหลี่เจเวียนจากไปด้วยความโกรธอย่างโม่และอย่างม่านเดินเคียงคู่กันเข้ามายิ้มทักทายต่อนาง แม่นางมู่ยินดีด้วยผลงานใหญ่ชั้นยอดของงานประชุมมอบรางวัลใหญ่ครั้งนี้จะต้องเป็นเจ้าแน่ นี่ก็พูดเอาแน่ไม่ได้ตอนนี้มีคนใช้เส้นสายอยู่มากมายเพคะกู้ชูหนวนเหลือบไปที่ไปหลี่เจเวียนตั้งใจชี้เป็นในใน อย่างโม่หัวเราะอย่างอ่อนโยนแม่นางมู่พูดเป็นเล่นวันนี้หัวหน้าตระกูลทั้งสี่ล้วนมากันหมดคิดจะใช้เส้นสายเกรงว่าคงจะไม่ง่าย งานประชุมมอบรางวัลใหญ่กำลังจะเริ่มแล้วแม่นางมู่เดี๋ยวพวกเราค่อยพบกัน วันนี้อย่างม่านแต่งตัวงดงามเป็นพิเศษตั้งแต่ที่นางเข้ามาดวงตาอันงดงามคู่นั้นก็มองไปทั่วทุกทิศเสาะหาเงาร่างของเจ้าบ้านเวิร์น เมื่อเห็นว่าอย่างม่านยังคงไม่เต็มใจที่จะเดินจากไปก็อดไม่ได้ที่จะรีบเร่งไปพลางดึงอย่างโม่ให้เดินไปพลาง อย่างโม่รู้สึกประหลาดใจ ปกติน้องสาวของของเขาจะไม่เสียมารยาทขนาดนี้ วันนี้เป็นอะไรไป กู้ชูหนวนรู้ดีอยู่แก่ใจ เกรงว่าผู้หญิงคนนี้คงจะมีความรักลึกซึ้งต่อเจ้าบ้านเวิร์นเข้าแล้ว นางผลักคนที่ยังประจบประแจงนางออกมาอยู่ข้างๆหนิงเทียนโย่และหลินซือหยวนใช้ข้อศอกกระทุ้งพวกเขา พวกเจ้าสองคนไม่มีน้ำใจเกินไปแล้วเห็นข้ามาก็ไม่มาต้อนรับข้า มีคนมากมายต้อนรับเจ้าพวกเรายังจะไปร่วมสนุกอะไรอีกคุณชายเซียวละเขาไม่ได้มาพร้อมกับเจ้าหรือ รอยยิ้มของกู้ชูหนวนชะงักสักครู่ สองสามวันมานี้เซียวอยู่เซวินไม่ได้มาที่วิทยาลัยอี้เหอหรือ ไม่มีนะเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากหุบเขาศูนย์พวกเราคิดว่าเขารักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่จวนมู่ของพวกเจ้าวันนี้เป็นงานประชุมมอบรางวัลใหญ่เวลานี้แล้วทำไมเขายังไม่มาอีกคงไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นหรือนะ กู้ชูหนวนไม่มั่นใจ ไม่รู้ว่าเซียวอยู่เซวีนจะประสบกับปัญหาหรือไม่ หรือเพราะว่าสารภาพรักกับนางแล้วไม่ได้รับคำตอบของนางจึงไม่ได้มาร่วมงานประชุมมอบรางวัลใหญ่ แม้ว่าวันนี้ทุกคนจะมองนางด้วยสายตาชื่นชมและเอาอกเอาใจนางไม่หยุด แต่นางมีลางสังหรณ์ไม่ดีอย่างบอกไม่ถูกมักจะรู้สึกว่าวันนี้จะต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นอยู่เสมอ กำลังคิดอะไร งานประชุมมอบรางวัลใหญ่เริ่มแล้วพวกเรารีบเข้าไปกันเถอะวิทยายุทธของคุณชายเซียวสูงขนาดนั้นคนทั่วไปทำร้ายเขาไม่ได้ ได้ กู้ชูหนวนตามพวกเขาไปถึงสนามจัตุรัสหาที่ว่างนั่งสบายๆบังเอิญที่นั่งนั่นอยู่ข้างซ่างกวนหมิงหลางพอดี เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นข้างหูอีกครั้ง เห็นหรือไม่มู่หนวนจงใจนั่งข้างๆซ่างกวนหมิงหลางดูเหมือนว่าในใจของนางยังคงคิดถึงซ่างกวนหมิงหลางอยู่ จะไม่คิดถึงได้อย่างไรก็ไม่ดูว่าซ่างกวนหมิงหลางเป็นชายหนุ่มรูปงามที่มีบุคลิกและความสามารถโดดเด่นที่สุดของยุคเพียงใด กู้ชูหนวนกวาดตามองสร้างกวนหมิงหลางที่อยู่ข้างๆแทบอยากจะตบหน้าผากทันที บ้าบออะไรเนี้ย หาที่นั่งง่ายๆก็ยังมานั่งข้างๆเขาได้อีกหนิงเทียนโย่เราสองคนเปลี่ยนที่นั่งกันเถอะ เจ้าเปลี่ยนตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่ายิ่งปกปิดก็ยิ่งเปิดโปงออกมาแล้วหรือหลินซือหยวนแทรกขึ้นมาประโยคหนึ่งอย่างอดไม่ได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งศูนย์ห้าสามมีอำนาจมีหน้าตา กู้ชูหนวนแงนหน้าขึ้นกลับเห็นว่าทุกคนกำลังมองนางอยู่ จึงนั่งลงอย่างสงบนิ่งเสียเลยปล่อยให้คนอื่นวิจารณ์ตามใจ อย่างโม่มีฐานะเป็นองค์ชายฐานะสูงส่ง จะนั่งด้านหลังก็ลำบากไม่เช่นนั้นเขาก็อยากจะเปลี่ยนที่นั่งกับคนอื่นเพื่อนั่งข้างๆกู้ชูหนวน คนมากมายต่างทยอยล้อมไปทางกู้ชูหนวนแนะนำตัวเองกับกู้ชูหนวนอยู่ไม่หยุด แม่นางมู่ข้าคือซาป้าเทียนบุตรชายของประมุขพรรคดับยักษ์ข้าและท่านพ่อของข้าชอบเจ้ามากข้าจะเชิญเจ้าไปเป็นแขกที่พรรคดับยักษ์ได้หรือไม่ ไปไปไปพรรคดับยักษ์นับอะไรได้แม่นางมู่ข้าคือประมุขของพรรคฉางซาเจ้าจำข้าได้หรือไม่ ในหุบเขาอสูรข้าเคยสนทนากับเจ้าเจ้ายังบอกว่า พอแล้วพอแล้วคนอื่นเขาไม่รู้จักเจ้าเจ้าจะประจบอะไรอยู่ตรงนั้นอีกแม่นางมู่ข้าคือประมุขของพรรคไหเทียนในหุบเขาอสูรข้ายังเคยขอเจ้าแต่งงานด้วย เจ้ายังมีพอจำได้หรือไม่ กู้ชูหนวนยังคงส่ายหน้า คนอื่นส่งเสียงแสดงความไม่พอใจประมุขของพรรคไหเทียนอะไรคนอื่นเขาก็จำเจ้าไม่ได้เหมือนกัน วันนั้นที่หุบเขาอสูรมีคนมากมายขนาดนั้นพวกเราก็พบหน้ากันด้วยความรีบร้อนอีกนางลืมก็เป็นธรรมดาอย่างน้องข้ากับนางก็ยังมีวาสนาได้พบหน้ากันครั้งหนึ่ง ก็คงจะดีกว่าพวกเจ้าที่ไม่รู้จักนางเลยหรือเปล่าล่ะ ลูกชายของข้ากับนางเป็นเพื่อนสนิทร่วมชั้นเรียนกัน ลูกสาวของข้าก็เป็นเพื่อนสนิทร่วมชั้นเรียนกับนางเช่นกันหนิงเทียนโย่กล่าวเหน็บแนมการผจญภัยในแห่งหุบเขาอสูรเจ้าได้หน้าได้ตามากจริงๆชื่อเสียงโด่งดังเชียวนะธรณีประตูจวนมู่แทบจะถูกเหยียบจนพังแล้วล่ะสิไม่น่าแปลกใจที่แม้แต่สี่ตระกูลใหญ่ก็ไม่คุ้มค่าพอที่จะชายตามอง ทำไมคำพูดนี้ข้าฟังแล้วถึงได้ปวดใจขนาดนั้นนะเสี่ยวโย่จือสี่ตระกูลใหญ่ที่เจ้าพูดถึงคงไม่ได้รวมตระกูลหนิงรวมเจ้าไปด้วยหรอกนะ ถุยข้าแต่งงานกับใครก็จะไม่แต่งงานกับเจ้า เช่นนั้นก็ดียังนับว่าเจ้ารู้ตัวดี เจ้าใหญ่ผู้หญิงคนนี้โด่งดังแล้วก็รู้สึกว่ายอดเยี่ยมใช่หรือไม่ ข้ามีอะไรยอดเยี่ยมกันคนเหล่านี้ก็เพียงแค่เสริมสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นเท่านั้นเจ้าเชื่อหรือไม่หากว่าข้าไม่มีความสามารถในการควบคุมสัตว์หรือหากว่าสี่ตระกูลใหญ่เปลี่ยนมาต่อกรกับข้าคนที่ไม่มีจุดยืนเหล่านี้ก็จะต้องกลับไปอยู่อีกฝั่งแน่ หากไม่ใช่เพราะหนิงเทียนโย่ทนดูไม่ได้ไล่พวกที่เข้ามาประจบประแจงเหล่านั้นออกไป ก็ไม่รู้ว่าคำพูดเช่นนี้ของกู้ชูหนวนจะล่วงเกินคนอีกมากมายเพียงใดอีกหนิงเทียนโย่และหลินซือหยวนแทบอยากจะอุดปากนางซะ วันนี้เป็นวาระโอกาสใดแต่พรรคแต่ละสำนักของทั้งทวีปปิงหลิงล้วนอยู่ที่นี่เจ้าพูดคำเหล่านี้อยากจะล่วงเกินคนทั่วล่าให้หมดเลยหรือไง ล่วงเกินก็ล่วงเกินสิพวกเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรกับข้าสักหน่อย เจ้าใหญ่ผู้หญิงคนนี้ข้าไม่รู้ว่าควรว่าเจ้ายังไงดี หลินซือหยวนพยักหน้าอย่างฉับพลันเห็นด้วยกับความคิดของหนิงเทียนโย่ แม่นางมู่ข้าว่าพวกเราอ่อนน้อมถ่อมตนหน่อยจะดีกว่า ข้ายังถ่อมตัวไม่พออีกเหรือข้ามาปะปนอยู่กลางฝูงชนขนาดนี้แล้วพวกเขาก็ปฏิบัติเหมือนกับข้ามีความนิยมมากเช่นนั้นให้ได้ข้าจะทำอะไรได้ คนอื่นไม่ได้ยินแต่สร้างกวนหมิงหลางได้ยินอย่างชัดเจน ทุกครั้งที่มู่หนวนทำการล้วนก่อความวุ่นวายจนรู้กันไปทั่ว นางยังจะถ่อมตัวอีกเหรอ สี่เจ้าบ้านตระกูลใหญ่มาถึงแล้ว จากเสียงที่ดังขึ้นทุกคนล้วนมองไปบนที่นั่งด้วยความสนใจ สี่เจ้าบ้านตระกูลใหญ่มีเจ้าบ้านไปหลี่เป็นผู้นำต่างพากันนั่งลงตรงที่นั่ง เจ้าบ้านเวินยังคงอ่อนน้อมถ่อมตัวเหมือนดังเคย นั่งในที่นั่งที่สองจากด้านขวา เจ้าบ้านไปหลี่และเจ้าบ้านสร้างกวนแย่งชิงที่นั่งแรกทางซ้ายและทางขวา เจ้าบ้านหนิงนั่งเก้าอี้ที่สองจากซ้าย ในสนามจัตุรัสมีเสียงสูดหายใจด้วยความตะลึงดังขึ้น ไม่ว่าชายหรือหญิงทุกคนล้วนถูกชายหนุ่มผู้อ่อนโยนในที่นั่งที่สองจากทางด้านขวาดึงดูดเข้าแล้ว เขาเป็นใคร ชายหนุ่มรูปงามขนาดนั้นหรือว่าจะเป็นเจ้าบ้านเวิร์นตามคำร่ำลือจริงอายุน้อยเกินไปแล้ว ใช่แล้วมีเงินมีอำนาจมีหน้าตาช่างเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวในใจของข้าจริงๆไม่รู้ว่าเขาแต่งงานแล้วหรือยัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งศูนย์ห้าสี่นางไม่คู่ควร เชื่อแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้แต่งงานก็ไม่มองเจ้าหวังจะแต่งงานกับเขาฝันไปเถอะ จะได้เป็นภรรยาหลวงของเขานั้นเป็นเรื่องยาจริงๆแต่เป็นอนุพันยาหรือคนรับใช้เขาข้าก็ยังมีคุณสมบัตินั้นอยู่สินะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาปรากฏตัวในหุบเขาอสูรตระกูลที่มีชื่อเสียงมากมายล้วนยอมลดตัวแย่งกันขอไปเป็นอนุพันยาของเขาทั้งหมดแต่ก็ถูกตระกูลเวิร์นปฏิเสธคนอื่นเขาพูดแล้วตอนนี้ตระกูลเวิร์นยังไม่ได้คิดเรื่องแต่งงาน หรือเป็นไปได้ว่าเขามีคนที่สนใจอยู่แล้ว ใครจะรู้ล่ะ กู้ชูหนวนก็อดมองไปทางชายหนุ่มรูปงามที่สุภาพเรียบร้อยในชุดขาวพลิ้วบนเวทีผู้นั้นไม่ได้ ก็ไม่แปลกที่ผู้หญิงเหล่านั้นจะคลั่งแม้แต่นางก็ถูกเจ้าบ้านเวิร์นทำให้ตกตะลึงอย่างรุนแรงแล้ว เวิร์นชีที่เป็นพิธีกรตลอดงานกล่าวขึ้นว่ายินดีต้อนรับทุกท่านที่มาร่วมงานงานประชุมมอบรางวัลใหญ่ของวิทยาลัยอี้อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าทุกรอบของการผจญภัยในแห่งหุบเขาอสูรคนที่ทำข้อตกลงกับสัตว์อสูรมากที่สุดระดับสุดที่สุดหรือว่าได้รับสมบัติมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะอันดับหนึ่ง และรางวัลที่หนึ่งในแต่ละรอบก็แตกต่างกันพวกท่านอยากรู้รางวัลที่หนึ่งของรอบนี้หรือไม่ อยาก ทุกคนที่อยู่ด้านล่างตะโกนออกมาพร้อมกัน ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าของรางวัลคืออะไรแต่ปีนี้แตกต่างไปจากปกติปกติแล้วจะมีการประกาศรางวัลก่อนแล้วค่อยประกาศรายชื่อผู้ชนะอันดับหนึ่งแต่ครั้งนี้เราจะประกาศผู้ชนะอันดับหนึ่งก่อนแล้วจึงค่อยประกาศรางวัล มีคนใจร้อนบางคนพูดจาเหน็บแนมขึ้นมาอย่างอดไม่ได้ผู้ชนะอันดับหนึ่งของปีนี้ยังต้องประกาศอีกหรือเห็นได้ชัดขนาดนี้พวกเราไม่ได้ตาบอดสักหน่อย ใช่แล้ว ประกาศรางวัลตรงๆไปเลยยังจะดีสักกว่าแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้รางวัลที่หนึ่งแต่ก็ยังอยากรู้มากว่ารางวัลคืออะไร รีบประกาศรางวัลหน่อยรีบประกาศรางวัลหน่อย ผู้เฒ่าหนิงลูบเคราสีขาวโพลนดวงตาอันแก่ชราของเขามองหาเงาร่างของกู้ชูหนวนด้านล่างเวทีอยู่ตลอดผ่านไปนานกว่าเขาจะหาเจอในฝูงชน เจ้าบ้านสร้างกวนและเจ้าบ้านไปหลี่มีสีหน้าท่าทีปกติดูความดีใจเสียใจไม่ออก มุมปากของเจ้าบ้านเวิร์นมีรอยยิ้มบางๆท่าทางสงบดั่งปกติท่าทางเหมือนไม่สนใจกับโลกภายนอก ต้านทานเสียงร้องเรียกของบรรดาผู้คนที่อยู่ด้านล่างมากมายไม่ไหว เวินชีกล่าวเอาละในเมื่อทุกคนอยากรู้ว่ารางวัลคืออะไรขนาดนั้นเช่นนั้นข้าก็จะประกาศผู้ชนะอันดับหนึ่งก่อนและค่อยประกาศรางวัล ผู้ชนะที่ได้รางวัลที่หนึ่งของการผจญภัยในแห่งหุบเขาอสูรคือสร้างกวนหมิงหลาง ตืด เบื้องล่างล้วนเป็นเสียงความไม่อยากจะเชื่อทั้งหมด ทำไมถึงเป็นสร้างกวนหมิงหลาง ไม่ควรจะเป็นมู่หนวนหรือ มู่หนวนทำสัญญากับพยัคฆ์เซวีนหูโบราณทั้งยังมีราชางูเก้าหัวมรกตติดตามนางอีกแม้กระทั่งสัตว์อสูรนับหมื่นก็ล้วนศิโรราบให้นาง ยอมรับนางเป็นเจ้านาย สร้างกวนหมิงหลางเก่งกาจยิ่งกว่ามู่หนวนอีกงั้นหรือ รอยยิ้มของหนิงเทียนโย่และหลินซือหยวนแข็งทื่อไปแล้วกล่าวเสียงดังว่าพวกเจ้าเข้าใจอะไรผิดไปหรือไม่จะเป็นสร้างกวนหมิงหลางได้อย่างไรล่ะ สร้างกวนหมิงหลางเองก็งงงันไปแล้ว แม้ว่าเขาจะทำข้อตกลงกับสัตว์อสูรหลายตัว แต่สัตว์อสูรที่เขาทำข้อตกลงด้วยก็ยังห่างไกลเทียบกับมู่หนวนไม่ติด ผู้ชนะอันดับหนึ่งจะเป็นเขาได้อย่างไร แล้วมองไปที่กู้ชูหนวนสีหน้าของนางสงบนิ่งและไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่เช่นกันสิ่งที่มองออกได้คือนางไม่ได้โกรธ ผู้คนด้านล่างล้วนกล่าวว่าใช่แล้วเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เวินชีกล่าวไม่ได้เข้าใจผิดผู้ชนะอันดับหนึ่งก็คือสร้างกวนหมิงหลางจากตระกูลสร้างกวนเขาทำข้อตกลงกับสัตว์อสูรระดับสองสองตัวสัตว์อสูรขั้นสูงสุดระดับสามหนึ่งตัวทั้งยังเก็บสมุนไพรปรุงยาชั้นยอดได้อีกมากมายและหลอมยาระดับสามได้ อะไร ยาระดับสาม ทั้งยังทำข้อตกลงกับสัตว์อสูรระดับสูงอีกสามตัว นี่ก็ยอดเยี่ยมมากจริงๆแต่เทียบกับมู่หนวนก็ห่างกันมากเกินไปแล้ว เบื้องล่างต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์หนิงเทียนโย่เป็นคนแรกที่ไม่เห็นด้วย ลุกขึ้นพูดแทนนาง เวินชีรู้สึกลำบากใจแล้ว เขาก็รู้สึกว่าควรจะเป็นมู่หนวนที่ชนะอันดับหนึ่งแต่เบื้องบนมอบหมายลงมาว่าสร้างกวนหมิงหลางชนะอันดับหนึ่งจริงๆคนไม่น้อยโต้แย้งความไม่เป็นธรรมแทนกู้ชูหนวน สุดท้ายเสียงอันดังกังวานและน่าเกรงขามของเจ้าบ้านไปหลี่ก็ดังก้องไปทั่วงาน เพราะว่านางไม่คู่ควร หนิงเทียนโย่กล่าวด้วยความโมโหว่าทำไมนางจึงไม่คู่ควร นางสังหารไปหลี่หมิงและไปหลี่เจิ้นคนตระกูลไปหลี่ของข้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งศูนย์ห้าห้าวิชาอภินิหารกลับสู่สภาพเดิม ฮะ วุ่นวายไปทั้งงาน มู่หนวนฆ่าไปหลี่หมิงและไปหลี่เจิ้น เป็นไปได้อย่างไร ไปหลี่หมิงเป็นถึงหลานชายที่และไปหลี่เจิ้นรักและโปรดปรานที่สุดและเป็นหัวแก้วหัวแหวนของผู้อาวุโสหลายท่านของตระกูลไปหลี่ด้วย มู่หนวนจะกล้าฆ่าเขาได้อย่างไร และไปหลี่เจิ้นก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้แล้ว เขาเป็นถึงยอดฝีมือระดับสี่ผู้สูงส่งเชียวนะ มู่หนวนจะเก่งกาจอย่างไรจะสามารถสู้ชนะไปหลี่เจิ้นได้เหรอ ผู้เฒ่าหนิงหัวเราะเยาะทีหนึ่งในน้ำเสียงเต็มไปด้วยความสงสัยเจ้าบอกว่านางหนูหนวนสังหารไปหลี่เจิ้น โดยอาศัยเพียงแค่นางคนเดียว ใช่ ไม่เพียงแค่เขาที่ไม่เชื่อ แทบจะทุกคนที่อยู่ในงานก็ไม่เชื่อ ผู้อาวุโสไปหลี่เฉิงระเบิดโทสะแล้วกล่าวว่าแล้วเจ้าบ้านของพวกเราจะพูดปลดได้หรืออีกอย่างไปหลี่เจิ้นก็เป็นผู้อาวุโสคนสำคัญในตระกูลไปหลี่ของพวกเราอดีตเจ้าบ้านได้ลงวิชาลับประเภทหนึ่งไว้บนตัวของเขาแค่มีคนฆ่าเขาบนหัวของผู้นั้นก็จะปรากฏไฟสีแดงขึ้น มือใหญ่ๆของเขาโบกขึ้นทันทีและไม่รู้ว่าขาทำได้อย่างไรบนหัวของมู่หนวนมีแสงไฟสีแดงปรากฏขึ้นมาจริงๆเป็นไฟสีแดงจริงๆหรือว่าไปหลี่เจิ้นจะถูกมู่หนวนฆ่าจริงๆก่อนหน้านี้ได้ยินมาว่าตระกูลไปหลี่มีวิชาลับประเภทหนึ่งทันทีที่คนถูกลงวิชาลับนี้ถูกฆ่าบนหัวของฆาตกรก็จะมีไฟสีแดงปรากฏออกมาข้าคิดว่าเป็นคำร่ำลือคิดไม่ถึงว่าจะเป็นความจริง จะไม่ใช่ได้ไงล่ะตลอดหลายมีมานี้ไม่มีใครกล้าสังหารคนใหญ่คนโตของตระกูลไปหลี่ ก็เพราะคำนึงถึงจุดนี้คราวนี้มู่หนวนแย่แล้วไปหลี่เจิ้นเป็นถึงน้องชายแท้ๆของเจ้าบ้านไปหลี่เชียวนะ มู่หนวนเป็นถึงนักฝึกสัตว์ที่มีพรสวรรค์และเป็นนายของสัตว์อสูรนับหมื่นตระกูลไปหลี่จะไม่อยากดึงไปเป็นพวกได้หรือ ดึงไปเป็นพวกอะไรน้องชายแท้ๆถูกฆ่าตาย ตระกูลไปหลี่ยังจะกลืนความโมโน่ลงได้หรือ หลินซือหยวนกล่าวแม่นางมู่เจ้าฆ่าไปหลี่หมิงและไปหลี่เจิ้นจริงหรือเจ้ารีบอธิบายกับพวกเขาให้ชัดเจนสิ ไปหลี่เฉิงแย่งพูดก่อนอธิบายอะไรมีคนเห็นกับตาว่ามู่หนวนฆ่าไปหลี่หมิงและก็มีคนเห็นกับตาว่ามู่หนวนฆ่าไปหลี่เจิ้น แปะแปะ ไปหลี่เฉิงปรบมือทันใดนั้นก็มีชายหนุ่มสองคนเดินตัวสั่นออกมา ข้าน้อยเป็นลูกน้องของคุณชายหมิงวันนั้นคุณชายหมิงต้องการ ต้องการฆ่ามู่หนวนแต่กลับถูกมู่หนวนฆ่าไปแล้ว ข้าถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสได้เห็นมู่หนวนปล่อยนิสัยอันโหดเหี้ยมเหมือนปีศาจออกมา ดังนั้นจึงแกล้งแกล้งตายถึงได้หนีรอดมาได้ ข้าน้อยไปเก็บใบไผ่สดที่ป่าไผ่ได้เห็นมู่หนวนฆ่าผู้อาวุโสไปหลี่อยู่ไกลๆและไม่รู้ว่านางใช้วิชาชั่วร้ายอะไรดูดเลือดของผู้อาวุโสไปหลี่ไปจนแห้งเหลือเพียงกระดูกโครงหนึ่งเท่านั้นหนิงเทียนโย่ตบเก้าอี้เหลวไหลเขาเป็นคนตระกูลไปหลี่ของพวกเจ้าแน่นอนว่าต้องพูดให้ตระกูลไปหลี่ของพวกเจ้าและเขาเขาจะบังเอิญไปเก็บใบไผ่ในป่าไผ่ได้อย่างไรมู่หนวนเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆจะเอาความสามารถมากมายที่ไหนมาดูดเลือดของไปหลี่เจิ้นจนแห้งไปได้ช่างไร้สาระสิ้นดี บรรดาผู้คนต่างพากันพยักหน้าไม่เชื่อกันหมด ในโลกนี้ไม่มีวิทยายุทธใดที่จะสามารถดูดพลังลมปราณและเลือดจนแห้งไปจนกลายเป็นโครงกระดูกได้ เจ้าบ้านไปหลี่ไม่พูดจาไร้สาระอีกใช้อภินิหารรวบรวมพลังยุทธค่อยๆแสดงฉากที่ไปหลี่เจิ้นถูกดูดพลังลมปราณและเลือดจนแห้งไปออกมาทีละฉาก ตืด ทั้งเหตุการณ์ต่างสูดหายใจด้วยความตะลึง ไม่ว่าอย่างไรไม่อยากเชื่อเลยว่าผู้หญิงในภาพที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและล้มอยู่กับพื้นจะมีพลังอย่างหนึ่งปรากฏออกมาจากร่างกายอย่างกระทันหันและค่อยๆดูดกลืนกำลังภายในของไปหลี่เจิ้นที่ตีฝ่ามือลงไปจนแห้งสุดท้ายก็แปรเปลี่ยนเป็นกระดูกโครงหนึ่ง สีหน้าของผู้เฒ่าหนิงเคร่งขรึมวิชาอภินิหารกลับสู่สภาพเดิมเป็นวิชาความรู้สุดยอดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตระกูลไปหลี่ ไปหลี่เฉิงกล่าวด้วยความภาคภูมิว่าไม่ผิดเป็นวิชาอภินิหารกลับสู่สภาพเดิมมีเพียงตระกูลไปหลี่ของพวกเราเท่านั้นที่มีเพราะผู้อาวุโสไปหลี่เจิ้นถูกลงวิชาลับ ดังนั้นภาพก่อนตายจึงสามารถใช้วิชาอภินิหารกลับสู่สภาพเดิมฟื้นสภาพเดิมออกมาได้ คำพูดที่พวกเขาทั้งสองพูดพวกเขาไม่เชื่อ แต่วิชาอภินิหารกลับสู่สภาพเดิมทำได้เพียงฟื้นสภาพภาพความเป็นจริงเท่านั้น พวกเขาไม่เชื่อไม่ได้ เพียงแต่วิทยายุทธของมู่หนวนเป็นวิชาชั่วร้ายอะไรกันแน่ คิดไม่ถึงว่าจะสามารถดูดวิทยายุทธพลังลมปราณและเลือดของคนได้จริงๆ